ต้อนรับเข้าสู่รายการ Hangout Presented by Hip Kingdom
ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับคืนนี้จะเห็นเลยนะครับว่านี่ผ้าพันคอนะครับทีมงานวันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์
ครับ วันนี้เราจะมาฉลองวันคล้ายวันเกิดนั่นเองนะครับของเว็บไซต์ Hip Kingdom ไปดูกันดีกว่า
เอานี่เลย
In the club, party rock. Looking for your girl, she on my jock, huh?
เอาละครับต้องขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่วันคล้ายวันเกิดของเว็บไซต์อันดับหนึ่งในใจของนักท่องเที่ยวทุกคน www.hipkingdom.com นั่นเอง ได้ข่าวว่าเพื่อนๆที่นี่เนี่ยนะครับก็รู้จักกันผ่านเว็บไซต์อยู่แล้ว เข้าไปกดไลค์กันเนี่ยกว่า 52,000 คน
เขาบอกว่าเว็บไซต์นี้แนะนำที่เที่ยวที่กินนะครับแขกในงานเราเป็นนักกินจริงๆภูมิ
ครับ
แต่งตัวสวยหน้าตากิ๊บเก๋ดูชิคๆแทะไก่ไป 7-8 อัน
โอ้โห น่ารักนะครับ แล้ววันนี้ต้องบอกว่า
ครับ
ธีมของเราเนี่ยแน่นอนนะครับ ก็เป็น ธีมสิงโต ลายเสือนะครับ
สิงโต
ดูเสื้อผ้าของสาวๆของเราก่อนนะครับกิ๊บเก๋นะฮะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นล้วนๆเลยนะครับ
ครับ แฟชั่นอะไรครับ
แฟชั่นไอแลนด์
แฟชั่นไอแลนด์ใช่ไหมคะ
นอกจากเกมตลอดทั้งงานทั้งคืนของเรานะครับเรายังมีเอาหมอดูแม่นๆเนี่ยมาฝากด้วย
ครับ ใครที่มีวันคล้ายวันเกิดอยู่ในเดือนนี้นะครับ จะได้รับ
ครับ
wristband สีเขียว ถ้าได้รับ wristband สีเขียวเนี่ยก็ดูหมอฟรีได้
I'm that boogaloo shrimp, no simple like I'm on living pimp, R A raise, raise. I'm busting out of my cage, I'ma go out and get more trash, rock and roll like I'm Johnny Cash. Might crash
คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้าน TEASE นะครับ แล้วก็พี่ชายสุดหล่อเราพี่กิ๊กสวัสดีครับ ช่วยอวยพรหน่อยเพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดนะครับของเว็บไซต์อันดับหนึ่งครบ 3 ขวบแล้วครับพี่กิ๊กครับ
เหรอครับ ใช่ครับ ขออวยพรให้ Hip Kingdom นะครับ เป็นเว็บไซต์อยู่คู่กับวงการท่องเที่ยวตลอดไปนะครับ ครับ ขอให้ทำกิจกรรมดีๆ แล้วก็ลากสาวสวยๆ แบบนี้มาที่วงการท่องเที่ยวของเรานะครับ ร้านเราก็ยินดีเปิดต้อนรับเสมอนะครับ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะครับ ถ้าจะมีอะไรแบบนี้
Tell these girls come over, let's have a mosh pit. I'm on my edgy shit, I done lost it. Touch your penis, keep 'em wetting like a faucet. Photo we just took, just ended up in Boston. I got 'em saying, on my Ric Flair clothes, chest hair out with the fresh pair of bolts. Listen, I know you took the summer off, but it's the party of the year. Take it off.
ไปดูดีกว่าว่ามีโซนอะไรน่าสนใจในนี้กันบ้าง อีจูป้ายแป๊บมึง แล้วหันมาหา
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาลงทะเบียนค่ะ
ขั้นตอนทำไงครับ
เข้าไปที่ Facebook ค่ะ facebook.com ก็ไปกดไลค์
ค่ะ
Hip Kingdom ค่ะ
แค่นี้เหรอคะ
ค่ะแล้ว
ก็มีสิทธิ์มาเที่ยวฟรีอย่างเงี้ยเหรอ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย รู้จักไหมครับเว็บไซต์ Hip Kingdom นี่เป็นเว็บไซต์สำหรับคนเที่ยวกลางคืนเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
ไม่รู้จักก็ไม่ใช่ไปแล้วค่ะ รู้จักค่ะรู้จัก Hip Kingdom
วันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิด 3 ขวบ Hip Kingdom อยากให้น้องปายช่วยอวยพรเล็กๆน้อยๆกับชาว Hip Kingdom หน่อย
Hip Kingdom นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่หลาย ๆ คนชอบ อยากให้มีเว็บไซต์ดี ๆ อย่างนี้ต่อไปนะคะ มีแบบพาไปเที่ยวที่สนุกสนานแบบที่พามาวันนี้อีกตลอดไปเลย
เป็นวันคล้ายวันเกิด 3 ขวบ Hip Kingdom ช่วยอวยพรหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ ขอให้ Hip Kingdom เนี่ย ขอให้ใหญ่ ขอให้ยาวต่อไป
โอ้โห อะไรใหญ่
ยิ่งใหญ่และยืนยาว
อ๋อ
And I love that body. You wanna ball explicit, I swear you're good, I won't tell nobody. You got a BFF, I wanna see that girl, it's all women invited. Hairdos and nails, that Louis Chanel, all up in the party. Presidents in my wallet, no rules, I'm about it.
ตอนนี้จะแบบว่าได้ feel แล้วมีอารมณ์ศิลปินขึ้นมาร้องเพลงกับเราหน่อยเอาละครับ
ถ้าน่ารักขอเสียงก่อนเร็ว
เห็นหน้าน้องๆแล้วอยากเป็นไข่ให้พวกเธอเจียวนะครับ
ทำไมครับเพราะอะไรถ้าต้องเป็นไข่เจียวเนี่ย
เพราะไข่ใดที่ถูกเจียวก็คือคนเดียวที่ถูกใจไงล่ะครับเพชรจ้า
เอาเพลงไหนที่แบบว่ารู้สึกว่าโอเคชอบเลย และทีมงาน
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า
เออเออ
โอ้ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
Dance like Michael Jackson. Dance like Michael Jackson. Dance like Michael Jackson. Dance like Michael Jackson.
เอาข่าวดาวมาพร้อมกัน
ระวังเปียงนะครับด้านหน้านะครับ
5 4 3 2 1
2 โอ้ย ยากเกิน
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
เมื่อกี้นี่นะลูกโป่งที่ระเบิดเนี่ยมันจะมีป้ายรางวัลนะครับใครหยิบได้ไปแลกเอานะครับเรามีนาฬิกาเรามีเสื้อเก๋ๆมีกระเป๋ามาแจกด้วยนะครับ ธรรมดาแล้ว มาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมครับ
มาครับก็เวลามีอย่างวันนี้ผมมา support เพื่อนผมไง
ครับผม
ดีเจลีโออยู่ด้านหลังเป็นดีเจ Buddha Bless อยู่แล้วด้วย
ไอ้ดนตรีแนวไหน
เป็นไล่เพลงตั้งแต่สมัย อะไรนะ
ย้อนยุคกันไหมพี่
โอ้โหแบบไล่มา สนุกอ่ะ
All these girls on my planet, move it, shake it and drop it. Love when you wind up on it. Black, white girls on Hispanic, ladies you look exotic. In this club causing traffic, work that pole like hydraulics. Me know you're supersonic.
จิกกะเดียวจิกกะเดียวโค้งสุดท้ายของรายการแล้วนะคุณผู้ชมครับเป็นไงสนุกไหมกับ PARTY มันๆในวันนี้กิจกรรมสนุกๆแบบนี้ PARTY มันๆแบบนี้ติดตามได้นะครับหลากหลายช่องทางเลย เฮ้ยพอก่อนช่วย
อะไร
มีเว็บอะไรบ้างที่ต้องติดตาม
คลิกเข้าไปครับทาง www.hipkingdom.com นะครับทุกวันนี้หลายคนเล่น Facebook นะครับ www.facebook.com/hipkingdom ก็ได้
ถูกต้องนะครับรายการสนุกๆแบบนี้แน่นอนนะครับสามารถที่จะตามดูกันได้ด้วยนะครับที่ www.tvwaiman.com ครับผม
<laughs>
วันนี้ก็หมดเวลาสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านล่ะแต่ว่าเราสองคนเนี่ยจะให้กลับตอนนี้
ไม่เราสามคน
เราสามคนเลยครับ
เราสามคน
สามคนเอาละเวงเลย
<laughs> ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกัน ไปที่ล่างไป
นี่ดูนี่วิธีการขีดอายไลเนอร์แบบใหม่ แบบแตกกระจายเป็นดอกๆนี่ออกมานี่
โอ้เรียกว่าอายไลเนอร์แบบแตกดอกก็ได้
ทำไม
นี่อันนี้ไม่ใช่เสือดาวนะ
เสืออะไร
นี่น่าจะเป็นหมาใน
แม่มาเสือดาวนี่สบายนะ
ครับ
เวลาพาไปนี่ก็แค่ไปผ่อนต่อ
ทำไมโอ้ย
แป๊บนึงนะ
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะ on stage ขึ้นมานะครับทีมงานวิ่งมา Phoom ขอซับมันนิดนึง
ครับเป็นไงฮะหล่อใช่ไหมฮะ
มึงไปทะเลาะกับช่างแต่งหน้ามาหรือเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ
มันแต่งหน้าแบบเหมือนลิงเลยอ่ะ
เฮ้ยใช้ครีมเหมือนพี่โดมใช้โฟมณเดชน์ทำไมหน้าต่างเป็นอย่างนี้วะเนี่ย